สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มในแก๊งทุกคนนะครับ ชาวคนรัก อาร์ ซี ผมพล N สาม F D I Y ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเริ่มงานนะครับผมเป็นงานฮอเล็กนะครับ เป็นงานของค่าย XK นะครับ ตัวนี้เป็น เค หนึ่งร้อยสิบ เอส นะครับผม อาการที่พี่เจ้าของลำเอามาให้ก็คือ มันบินแล้วมันกระโชกโฮกฮากแล้วก็เอ เอ็นไปเซเยอะมากนะครับ ก็คือบินยากนะครับ บินแล้วก็ต้องคอยกันตลอดนะครับ อ่าก็เท่าที่ผมดูเบื้องต้นนะครับ ตัวรีโมทนะมันเป็นค่า default มานะครับ เป็นค่าโรงงาน ซึ่งของพี่เนี่ยเขาเป็นอ่ามือใหม่ๆเลยนะครับ ก็ agility มันสูงไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการปรับ agility นะครับ แล้วก็ผมเช็คแล้วตัว rate ตัวอะไรก็อาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับ agility ปรับ rate ปรับตัว exponential ช่วยนะครับผม เพื่อจะได้ทำให้พี่เขาบินง่ายขึ้น เพราะว่าพี่เขามือใหม่นะครับ ตัวนี้หางเป็น brush นะครับ เป็น butter brush ก็โอเคครับ หลังจากการปรับแต่งแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบบินกันนะครับผม อาการของที่พี่เขาแจ้งมาก็คือว่ามันกระโดดแล้วก็เอียงซ้ายคุมยากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือพี่เขาก็เพิ่งเริ่มเล่นด้วยนะครับผม ก็ค่าที่เซตในรีโมทก็จะต้องเป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือผู้เล่นหน่อยนะครับผม อันนี้มันเป็นค่ากลาง เป็นค่า default มาจากโรงงาน โอเคครับ เดี๋ยวมาเซตเพิ่มเติมแล้วบินกันครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวทดสอบบินหลังเซตเสร็จนะครับผม ว่าอาการมันจะนุ่มนวลขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เร่งครับ ค่อยๆเร่งเขาก็ยกขึ้นมานะครับ อาการเซซ้ายมันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค กระโดดขึ้นกระโดดลงก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า set pitch ให้ใหม่นะครับ เวลายกขึ้นลงก็นุ่มๆนะครับ เล่นหางได้ปกติ นี่ครับ นี่ก็ nose in นะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยครับพี่ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ
ครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ